นี่ก็ครบ15 วันแล้วนะพ่อ มันถึงเวลาที่พ่อจะต้องตรวจสภาพจิตใจบ้างแล้วอะ
กูไม่จำเป็นต้องพูดอะไรกับมึงทั้งนั้น
แต่วันนี้เป็นวันที่พ่อจะต้องตรวจนะ
เรื่องของมึงดิสัตว์กูหมดความอดทนแล้วนะไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรนะกูบอกให้ออกไป
คุณแพทริก สวัสดีครับผมหมอแพทริก เป็นเหี้ยอะไรครับ
นี่มึงเอาไอ้ตุ๊ดนี่มาดูแลกูเหรอ
ตุ๊ดพ่อมึงดิ มึงอยู่ในอาการขั้นรุนแรงนะ
มึงมาจากทางไหนกลับไปทางนั้นเลยนะไอ้สัตว์กูไม่กลับ ลูกมึงจ้างกู
มึงนี่ปากดีนะ
เออกูปากดี แล้วกูก็จะปากดีกับมึงด้วย
กูเจอมาหลายเคสนะ แต่เคสมึงเนี่ย เป็นเคสที่หนักที่สุดเท่าที่กูเคยรับงานมาเลย มึงรู้จักตะกั่วไหม
กูรู้จัก แล้วยังไงต่อ
กูสัญญาว่ามันจะไม่เจ็บ
ให้ตายเถอะไอ้หนูเขามีปืน
ใช่ นั่นปืน
ทำไมคนสติไม่ดีแบบนี้ถึงมีปืนพกอยู่
ก็บอกว่าผมไม่รู้
แกต้องรู้สิ
ก็กูบอกว่ากูไม่รู้
แล้วทีนี้จะเอายังไงต่อ
มึงถามน้องกูรู้ไหมล่ะไอ้เหี้ย จอห์นนี่
อุ้ย ของมันโคตรดี
แม่งไม่ได้เรื่องเหี้ยอะไรเลย คุณจะต้องใจเย็นกันก่อน พี่ต้องไม่หัวร้อนนะพี่
นายชื่ออะไร
ผมชื่อแพทริก
มึงเป็นคนฉลาด
โอ้ผมปลื้มใจจังเลยครับ ขอบคุณครับ
แต่ไม่ใช่วันนี้
เฮ้ยลมเพ่ลมพัด ให้ตายเถอะคุณทำบ้าอะไรลงไปจอนนี่ได้เป็นอะไรหรือเปล่ากูไม่เป็นอะไรเลยเฮียฉันรู้สึก มันหนาว แต่ว่าบ้านมันร้อน 40 องศา